Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สอง สมาร์ทโฟนจอใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้ว ในราคาสุดคุ้ม เพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น Xiaomi Mi สิบเอ็ด โทรศัพท์มือถือเรือธงที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกๆวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ
อะไรที่ทำให้พวกเขา
ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันนะครับมาที่ข่าวแรกครับวันนี้เรามาเปิดข่าวถึงโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดที่เข้าถึงได้ไม่ยากจากแบรนด์ Samsung กันครับ Samsung ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy เอ ศูนย์ สอง สมาร์ทโฟนราคาสุดคุ้มรุ่นใหม่แบบเงียบๆมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ให้ความละเอียดของหน้าจอที่ระดับ เอช ดี Plus แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหลังที่เป็นกล้องคู่ ให้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และมีชิปประมวลผล เอ็ม ที หกเจ็ดสามเก้า ดับเบิลยู จาก MediaTek โดยมีราคาค่าตัวเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เจ้าตัว Galaxy เอ ศูนย์ สอง เลือกใช้พาเนลจอเป็น พี แอล เอส ที เอฟ ที แอล ซี ดี สำหรับจอภาพแบบ Infinity V มีขนาดใหญ่สะใจที่ หกจุดห้า นิ้วให้ความละเอียด เอช ดี Plus แสดงผลได้ถึง สิบหก ล้านสีเลยทีเดียว ด้านหลังของตัวเครื่องให้กล้องหลังมา สอง ตัวอย่างที่เราเกริ่นไว้คือเลนส์หลัก สิบสาม ล้าน เลนส์ตัวต่อมาคือเลนส์มาโครครับ สอง ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพระยะใกล้ พร้อมกับไฟแฟลชอีกหนึ่งดวง โดย Galaxy เอ ศูนย์ สอง รุ่นนี้รองรับการบันทึกวิดีโอระดับ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส และกล้องหน้าให้มา ห้า ล้านพิกเซลครับ โดยมีรูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ หน่วยประมวลผลที่ขับเคลื่อนเจ้าตัว Galaxy เอ ศูนย์ สอง ตัวนี้มาจากค่าย MediaTek เป็น ซี พี ยู แบบ สี่ แกน ให้ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ พ่วงกับแรม สาม กิก รอมหน่วยความจำ สามสิบสอง หากหน่วยความจำไม่พอสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card เพิ่มได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยทีเดียว แบตเตอรี่ของเจ้าตัว เอ ศูนย์ สอง รุ่นนี้ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันเลยครับ ผ่านพอร์ตการเชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี แบบเก่านอกจากนี้ยังมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้เราได้ใช้กันด้วยสำหรับใครที่อยากเสียบรูหูฟังครับ สเปคเพิ่มเติมของตัว Galaxy เอ ศูนย์ สอง รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับ One ยู ไอ Core บน Android สิบ น้ำหนัก สองร้อยหก กรัม โดยสีเขาจะมีวางจำหน่ายอยู่ สอง สีครับ ได้แก่สีดำแล้วก็สีน้ำเงิน รองรับการใช้งาน สอง ซิม มีราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็เตรียมเก็บเงินรอได้เลยครับ เพราะรุ่นนี้จะวางจำหน่ายในประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ มาต่อกันที่ข่าวที่สองครับ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นที่จะวางขายในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน เป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงที่รองรับเครือข่าย ห้าจี มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด รุ่นแรกของโลกเลยทีเดียว นั่นก็คือ Xiaomi Mi สิบเอ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนไปเมื่อปลายปีก่อน ล่าสุดทางเพจของ Xiaomi ประเทศไทยก็ได้ออกมาโพสต์ยั่วน้ำลายแฟนๆกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นดังกล่าว ใครที่เล็งอยู่กำเงินไว้เลย พอเปิดตัวปุ๊บเนี่ยเตรียมจองได้เลยนะครับ มาดูสเปคเพิ่มเติมของตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด กันนะครับ รุ่นนี้มีสเปคและฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้างครับ อันแรกคือชิปเซตระดับ high-end อย่าง Snapdragon แปดแปดแปด ที่แรงสุดขอบทะลุกรอบไปเลยนะครับ ให้กล้องหลังมา สาม ตัว ประกบคู่กับเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้ด้วย และกล้องเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา กล้องต่อมาเป็นกล้อง telephoto ห้า ล้านพิกเซลครับ ให้เอาไปถ่ายวิดีโอได้แบบง่ายๆด้วย สเปคของ Xiaomi Mi สิบเอ็ด ห้า จี หน้าจอเป็น AMOLED ขนาด หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว แสดงสีได้ถึง สิบจุดเจ็ด พันล้านสีครับ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ สอง เค ห้าร้อยสิบห้า พี พี ไอ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การตอบสนอง Touch Sampling Rate สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ครับ ในเรื่องของ RAM อยู่บนมาตรฐานใหม่ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ให้มาถึง แปด กิก และก็ สิบสอง กิก แบ่งเป็น สอง รุ่น โดยความจำมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ในขณะที่กล้องหน้าให้มา หนึ่ง ตัวความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ ลำโพงสเตอริโอ ปรับแต่งเสียงด้วย Harman Kardon ไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้นะครับในรุ่นนี้ มี เอ็น เอฟ ซี Bluetooth ห้าจุดสอง Wi-Fi หก ยู เอส บี Type C นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆมีค่อนข้างครบ สามารถใช้เล่นเกมได้อย่างสบายๆ แบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ห้าสิบห้า วัตต์ ชาร์จแบบไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ถือว่าดีทั้งชาร์จแบบมีสายและไร้สายเลย มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า โดยรวมถือว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ เล่นเกมได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวส่วนใครที่กำลังระแวงว่าซื้อมาแล้วจะมีปัญหาเกี่ยวกับ Google Mobile Service หรือเปล่า เนื่องจากมีข่าวเกี่ยวกับสหรัฐแบนเสี่ยวมี่หลังที่ทุกคนมองว่าเสี่ยวมี่นั้นมีเอี่ยวกับรัฐบาลจีนในเรื่องของคอมมิวนิสต์ก็ขอให้สบายใจได้เลยนะครับ เพราะการแบนในครั้งดังกล่าวนั้นไม่ได้มีการให้เสี่ยวมี่ขึ้นบัญชีดำแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเนี่ย Google Mobile Service ยังคงมีในเสี่ยวมี่รุ่นนี้อยู่ สามารถใช้งานได้ปกติเลยครับ สนใจเก็บเงินรอและเตรียมจองกันได้เลยนะ เพราะเตรียมวางขายในประเทศไทยแล้วครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ แล้วก็นี้ของเราต่อไป ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย